พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพัมพัมพะระดำพัมพามพัมพามพาม พัมพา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 มพะรำพามพัมพัมพามพะรำพัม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 พะรำพัมพามพามพาม
ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองที่เราได้ทำการ ปูผ้าครับ ปูผ้าพลาสติก ครับลงในบ่อครับ ในบ่อ เพื่อจะเก็บกักน้ำไว้นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งงานจริงกันเลยครับ ว่ามันหน้าตาจะเป็นลักษณะใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับตามไปเลย let's go ครับเดี๋ยวเราตามไปชมกันครับนี่ครับ เราจะขึ้นไปหอนี่แหละครับแล้วเราจะถ่ายรูปจากมุมสูงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปก่อนค่อยถ่ายอีกทีนึงเด้อ ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้หมอกหมอกจะลงไปลงไปหมอกเอ้ยมานี่มานี่ ครับจากเมื่อวานนี้เฮากะ ได้ทำการปูผ้าผ้ายางนะครับ ซึ่งเป็นบ่อของเราก็กว้างกว้างนี่ประมาณสิบเมตรยาวประมาณสิบห้าเมตรโดยประมาณนะครับ ปูเสร็จเรียบร้อยนะครับข้างๆก็จะอ้อมด้วยผ้าเขียวครับแย้งผ้าแย้งเขียวบ้านเฮานะครับ ครับแต่ ตัวนี้ก็ทำการติดตั้งโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับเป็นปั๊ม ซัมเมอร์นะครับนี่ๆแผงเฮาก็เรียบร้อยแล้วบ่อของเฮาบ่อของเราจะอยู่ฝั่งนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ ตรงนู้นแหละครับตรงนู้นแหละตรงนู้นแหละ บ่อของเรานะครับนั่นแหละครับ ตรงนี้เลยนะครับ คือหลักการเราจะดูดน้ำขึ้นมาเก็บไว้ในถังนะครับสองก็ค่อยปล่อยลงไปในหนองสาเฮานะครับ ปล่อยให้เป็นหนองสาเป็น พลังงานแสงอาทิตย์ละเป็นพลังงานสะอาดแล้วเราเก็บ ไว้ในบ่อตัวนี้แล้วเราค่อยมีปั๊มอีกตัวนึงครับ ดูดส่งเข้าไปในระบบสวนของเฮานะครับดูดส่งเข้าไปในระบบสวน การพักน้ำ ดูดจะขึ้น ดูดขึ้นมาจากน้ำบาดาลนี่เราไม่รู้ว่าน้ำเป็นกรดเป็นด่างมากขนาดไหนนะครับเราต้องพักน้ำไว้ก่อนแล้วเราค่อยอัดเข้าไปในระบบสวนของเฮาหลักการของเฮานะครับอ่าตัวนี้เราก็ไปการปล่อยปลาด้วยปล่อยปลาน้ำนะครับปล่อยปลาอะไรที่มันอ่า อ่าปล่อยปลาได้ปลากินด้วยได้พักน้ำด้วยนะครับได้เก็บกักน้ำด้วยนะครับถือว่าเป็นเป็นมองอ่าเก็บเก็บน้ำของเฮาเลยครับน่าจะได้หลายหมื่นลิตรอยู่ครับตัวนี้ตัวนี้ แล้วเราค่อยอัดเข้าไปในสวนจุดประสงค์ของเฮาคือตอนนี้คือ เราจะลงทุเรียนแต่ว่าเราเราได้เตรียมเรียบร้อยแล้วครับคือเราได้ลงต้นกล้วยต้นอ้อยลงไปเรียบร้อยแล้วอ่าสองคือเตรียมดิน เตรียมดินก็คือพูน อ่าคูนเพื่อจะ ลงอ่าต้นไม้ของเราละครับลงทุเรียนของเราละครับเดี๋ยวฝากติดตามเพจของเราขั้นตอนอ่าขั้นตอนว่ามันจะเป็นหนึ่ง สอง สามลักษณะใดฝากติดตามครับคนที่ชอบมักการเกษตรเกษตรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ใดสนใจทักทายความรู้เกี่ยวกับปูผ้าปูนี่ครับเป็นแหล่งเก็บน้ำที่ดี นะครับทักทายเข้ามาได้สำหรับมื้อนี้บ่าวภูไทพลัดถิ่นกะเอาความ บรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากสำนี้แหละครับเดี๋ยวฝากติดตามคลิปเต็มๆนะเด้อครับเด้อเรามีคลิปเต็มๆของการปูผ้าตัวนี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้เป่าไทยพระทินของก้าวครับว่าสวัสดีครับ
พามพะรำพาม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 พะรำพามพามพะรำพามพามพะรำพาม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 พะรำพาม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  พาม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 พะรำ